เชิญท่านไพศาล ปันแดนครับท่านประธานสอทครับ ว่าวันนี้ เท่าที่รับฟังในความเห็นมีอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ ทางสอทจะนำความคิดความเห็นเหล่านี้ไป ผลักดันอย่างไรนะครับ เชิญเลยครับ หรือท่านอื่นๆจะมีความเห็นเพิ่มเติมกับท่านไพศาลก็ยินดีรับฟังนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับท่าน ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ดำเนินรายการนะครับท่าน รองหัวหน้าพรรคนะครับท่านสสสิริกัญญานะครับท่านสสวิโรจน์นะครับลักขณาอดิศรนะครับท่านสสสุรวาท ทองบุตรนะครับ และพี่น้องนะครับเพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษานะครับของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับของสวทนะครับ ท่านครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมเวทีเสวนารับฟัง ความคิดเห็นนะครับผ่านการประชุมทางซูมออนไลน์นะครับจริงแล้วผมได้รับการทาบทามจากท่าน รองศาสตราจารย์สุรวาทนะครับท่านสสุรวาททองบุตรนะครับว่าให้ เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับในเวทีเสวนานะครับซึ่งถ้าดูหัวข้อแล้วเนี่ยนะครับ พอพวกเราได้เห็นตัวชัวที่ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังครูอาจารย์นะครับ ไปทั่วประเทศนะครับก็มีคำถาม นะครับ เกิดขึ้นนะครับพอสมควรว่าหัวข้อที่ทาง ผู้ดำเนินรายการนะครับโดยเฉพาะทางพรรคก้าวไกลได้ เสนอคือกลไกทางกฎหมายกับการ ปฏิวัติการศึกษาคำว่าปฏิวัติเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับพวกก็ที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบ้างเป็นกเขตถามว่าเป็นเรื่องใหญ่จะ ใช้คำพูดนี้เลยเหรออะไรนะผมก็เลยบอกว่าเป็นความปรารถนาของพรรคก้าวไกลนะครับเพราะว่าคำว่าปฏิวัติเนี่ยก็คือมันเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เรากำลังจะคืนอำนาจในการบริหารงานบุคคลนะครับจากสายการบัตรกลับ มาสู่ขอบเขตพื้นที่นะครับเลยใช้คำใหญ่ก็ ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเป็นความปรารถนาดีนะครับของพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลอีก5พรรคนะครับรวม6พรรคแล้วก็ของรัฐบาลด้วยก็เป็น7พรรคนะครับก็จากการฟังนโยบายนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับ ท่านรองหัวหน้าพรรคนะครับท่านสสิริกัญญาตันสกุลนะครับที่ฟังแล้วนะครับชื่นใจนะครับผมเชื่อว่า พี่น้องร่วมวงการนะครับวงการครูและบุคลากรการศึกษานะครับพวกเรา ผ่านนะครับกระบวนการ ทางกฎหมายหรือผ่านการทำงานภายใต้กฎหมายระเบียบบริหารราชการ ระเบียบบริหารการศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับปี 42 เนี่ย เราก็ได้ยินคำว่ากระจายอำนาจนะครับกระจายอำนาจสู่เขตพื้นที่การศึกษากระจายอำนาจสู่ สถานศึกษาแล้วก็เราก็เป็นข้าราชการที่ ได้บริหารแล้วก็ใช้ชีวิตราชการนะครับบนคำพูดเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับจนมาวันหนึ่งนะครับพอ มีคสช.นะครับได้ออกคำสั่งนะครับที่ เดิมก็เป็นคำสั่งที่10นะครับเป็นที่11เป็นที่19ต่างๆก็ยึดอำนาจในการบริหารงานของ เขตพื้นที่นะครับของเรียนอย่างที่น้องพวกเราได้นำเสนอไปนะครับกลับมาอยู่ที่ศูนย์กลางนะครับโดยมอบให้ทางกสจเป็น ผู้บริหารงานนะครับในองค์คณะ นะครับสององค์คณะก็คือ ในส่วนของ คณะกรรมการ ที่เรียกว่ากสจคือเอาอำนาจของอสเขตพื้นที่นะครับมาให้กสจ แล้วก็ในเรื่องของคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาก็มาให้กสจ เขตพื้นที่กับโรงเรียนก็จะมีองค์คณะในการบริหารงานอยู่องค์คณะเดียวคือกตวนที่ขับเคลื่อนเรื่องคุณภาพการศึกษานะครับอย่างไรก็ตามนะครับฟันเฟืองของ การยกระดับคุณภาพการศึกษาเนี่ยนะครับ ทั้ง3องค์คณะนะครับที่ถูกออกแบบไว้ตั้งแต่พรบการศึกษาปี 42 เนี่ยผมถือว่าเป็นสามเสาหลักนะครับในการค้ำจุนกันนะครับถ้าขาดเสาใดเสาหนึ่งไปเนี่ยมันจะขับเคลื่อนไม่ได้ เพราะว่าถือว่าการที่ทำให้คุณภาพ นะครับเกิดขึ้น เราต้องมีองค์เราต้องมีบุคลากรนะครับเมื่อกี้ผมดีใจนะครับท่านสสวิโรจน์ได้พูดไปแล้วว่าวันนี้นะครับสังคมแล้วก็ แวดวงการศึกษาพยายามเรียกร้องในเรื่องครูไม่ครบชั้นนะครับครูไม่ครบเอกเนี่ยเราพูดมาตลอดครับผมรับราชการมา30 กว่าปีนะครับก็เคยอยู่โรงเรียนขนาดเล็กนะครับเคยอยู่โรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดอะไรต่างนะครับมาอย่างต่อเนื่องเราก็พบปัญหาเรื่องเหล่านี้ ครูไม่ครบชั้นไม่ครบเอกต่างนะครับกระทรวงสายการเอง ก็พยายามที่แก้ปัญหา สมัยก่อนเป็นสวจก็พยายามแก้ปัญหานะครับที่จะหาอัตรากำลังเพื่อที่จะไปเสริมทัพเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนหรือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่เนี่ยมีคุณภาพมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารงานบุคคลเองนะครับก็มีความสำคัญนะครับในการที่จะเกลี่ยอัตรากำลังวันนี้พอ เรากำลังทำงานนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ครูขาดนะครับไม่เพียงพอเขตพื้นที่เองก็ไม่สามารถที่เกลี่ยอัตรากำลังนะครับโดยลำพังนะครับของตัวเองได้เนื่องจากอำนาจไปอยู่ที่สามอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราเจอ นะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษานะครับในการยุบควบรวมเรียนต่างๆนี้นะครับคสช.นะครับออกคำสั่งฉบับที่9มาก็คาดว่าเมื่อเป็นกสจ.แล้วเนี่ยนะครับการยุบควบรวมเรียนก็จะสามารถทำได้แต่ที่ไหนได้นะครับก็ไม่สามารถตอบโจทย์ นะครับของสังคมของชุมชนได้นะครับยิ่งซ้ำหนักอีกนะครับเพราะว่าการทำงานกสจ.ก็เป็นบอร์ดของจังหวัดจะไปยุบ ควบรวมโรงเรียนตาม เขต1เขต2เขต3นะครับโดยเฉพาะอย่างโคราชเนี่ยบนเนี่ยโคราชมี6เขตบนมี5เขตนะครับแล้วกสจ.มีบอร์ดเดียวอยู่จังหวัดจะไปยุบควบเรียน รวมโรงเรียนของเขต2เขต3ซึ่งอยู่ไกลก็ทำได้ยากนะครับก็เลยกลายเป็น เสือกระดาษทำอะไรไม่ได้นี่ก็เป็นปัญหาที่เราเจอกัน แล้วก็มันก็เชื่อมโยงนะครับเรื่องเหล่านี้เรื่องของเรียนขนาดเล็กอะไรต่างที่เราพยายาม ขับเคลื่อนแล้วก็แก้ไขตามนโยบายของสวทตลอดนะครับผมดีใจที่ทางพรรค ก้าวไกลนะครับได้เล็งเห็นนะครับความสำคัญในเรื่องเหล่านี้นะครับรวมไปถึงนะครับพอท่านเข้าไปเป็นกรรมาธิการ ไปตีเรื่องของงบประมาณท่านสอนเล่าให้ฟังว่าท่านวิโรจน์นะครับเล่าให้ฟังว่าท่านไปเห็นแล้วว่าวันนี้กระทรวงสาธารณเป็นกระทรวงใหญ่งบประมาณมหาศาลเลยในอดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อก่อนเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับท่านก็ไปพบว่า 70% ประมาณ 70% งบประมาณของกระทรวงสาธารณก็จะเป็นงบ นะครับเป็นเงินเดือนเป็นค่าจ้างนะครับของ ข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษาจะเหลือประมาณสัก 30% นะครับที่เป็นงบในการพัฒนานะครับจะถามว่าอีก 30% ที่เป็นงบพัฒนาเนี่ยกระจายไหม นะครับการจัดสรรของกระทรวงของอะไรต่างกระจายไป ทั่วถึงไหมนะครับในภูมิภาคหรือในโรงเรียนมีความเสมอภาคไหมตรงนี้นะครับผมว่าฝากประเด็นตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ตรงใจอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของนักการภารโรงธุรการนะครับ นักการภารโรงแล้วก็ธุรการเป็นความฝันนะครับของ ท่านผู้บริหารของครูและบุคลากรการศึกษาในโรงเรียนนะครับในอดีตเนี่ย นะครับนักการภารโรงจะมีครบทุกโรงเรียนนะครับ ก็ปรากฏว่าพอมาตอนหลังก็ถูกตัดนะครับถ้านักการภารโรงเกษียณก็จะถูกตัดนั่นออกไปแล้วก็ ทำให้มีนักการภารโรงครูบาอาจารย์เองก็ต้องทำหน้าที่เป็นนักการภารโรง นะครับโรงเรียนนะครับ แก้ปัญหาก็โดยการทอดกฐินทอดพระป่าทอดกฐินไม่ได้ทอดพระป่านะครับเพื่อระดม งบประมาณนะครับเพื่อมาจ้างนักการภารโรงก็ทำกันมาแบบนี้นะครับสวทก็ทำกันมาอย่างรุ่งดอนครับมาถึงยุคหนึ่งนะครับของท่านรัฐมนตรีที่เห็นความสำคัญเรื่องเหล่านี้นะครับก็ได้มีการจ้างนักการภารโรงนะครับแล้วก็รวมถึงธุรการโรงเรียนนะครับแต่พอมายุคหนึ่งนะครับก็พอเปลี่ยนรัฐมนตรีก็เหมือนเดิมก็คือ พอนักการภารโรงลาออกธุรการลาออกก็ยึดตำแหน่งคืนเพราะว่าสำนักงบหรือว่า กรมบัญชีกลางไม่ อนุญาตให้จัดตั้งนะครับงบประมาณเรื่องเหล่านี้นะครับก็ผมเชื่อว่าทางพรรคก้าวไกลได้เห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ความจำเป็นก็เชื่อว่าท่านจะเป็น แรงหรือว่ากำลังสำคัญในการที่จะผลักดันนะครับในเรื่องของนักการภารโรงก็ดีเรื่องของธุรการก็ดีนะครับเพราะว่า เป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะครับวันนี้โรงเรียนขาด นะครับนักการภารโรงนะครับซึ่งจะเป็นผู้ที่ดูแลนะครับโรงเรียนเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ยนะครับจะมีประมาณสัก 30% นะครับ ที่มีนักการภารโรงส่วนที่เหลือก็อย่างที่นำเรียนไปก็ฝากท่านนะครับในประเด็นที่ท่านถือว่าเป็นนโยบายของพรรคของที่ท่านได้นำเสนอนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการที่ท่านจะ ทำงานที่จะหลอมรวมนะครับนโยบายพรรคของท่านนะครับที่จะพยายามหลอมรวม ทรัพยากรนะครับที่มีอยู่อย่างอาจจะใช้แบบไม่ถูกร่องถูกฝาอะไรต่างที่ท่านได้นำเรียนนะครับ ในเบื้องต้นนะครับอย่างเช่นศึกษาการภาคนะครับสายการบัตรตลอดจนบุคลากรของสายการภาคสายบัตรซึ่ง มีการทำงานที่ซ้ำซ้อนแล้วก็ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณและท่านเองก็ มีเป้าหมายอยากจะ รูปหรือว่าควบรวมนะครับเพื่อนำอัตรากำลังเหล่านี้ไปคืนให้กับ โรงเรียนนะครับ ในพื้นที่ต่างๆก็ในส่วนตัวนะครับผมก็ย้ำว่าส่วนตัวนะครับก็เห็นด้วยแต่ว่าการที่จะยกเลิกหรือ รวมอะไรต่างๆเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตที่จะต้องวางแผนอย่างรอบคอบนะครับอันนี้ก็ชื่นชมนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมเสวนากับพรรคก้าวไกลนะครับทีนี้ในส่วนของร่างพรบการศึกษาเนี่ยนะครับ ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมนะครับทำกิจกรรมนะครับในเรื่องของร่างพรบการศึกษาการแก้ไขนะครับคำสั่งคสช.ฉบับที่ 19/60 ครับภายใต้ ชมรมองค์กรสมาคมนะครับซึ่งได้ร่วมขับเคลื่อนนะครับในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้มีท่านประธานชมรมผอ.เขตนะครับพี่ธนชนนะครับซึ่ง ได้เราพยายามผลักดันนะครับในเรื่อง คำสั่งคสช.เนี่ยตั้งแต่ที่คำสั่งคสช.ออกใหม่ๆนะครับก็พยายามที่จะไปต่อสู้คำว่าต่อสู้คือไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในการที่จะ ให้มีการแก้ไขนะครับมาอย่างต่อเนื่องจนพี่ธนชนเกษียณไปนะครับก็มีทั้งชมรมผอ.เขตมีทั้งสมาคมนักวิชาการศึกษาขั้นพื้นฐานในประเทศไทยที่ผมเป็นนายกสมาคมอยู่แล้วก็มี สมาคม มีสมาพันธ์องค์กรวิชาชีพครูไทยนะครับซึ่งผมเป็นทำหน้าที่เป็นประธาน สมาพันธ์นะครับในการที่จะ รวมตัวกันนะครับเพื่อยื่นข้อคิดเห็นให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับภาคการเมืองต่างให้เห็นความสำคัญนะครับรวมถึงคอทนะครับองค์กรวิชาชีพครูไทยที่มีพี่ธนชนเป็นแกนนำด้วยนะครับก็หลายๆองค์กรนะครับทั้ง สมาพันธ์ ครูไทยนะครับสมาพันธ์ ครูไทยก็พยายามที่จะขับเคลื่อนนะครับหรือว่ารวมพลังกันในการที่จะ เสนอข้อคิดเห็นนะครับให้กับพรรคการเมืองต่างหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจนวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพรรคก้าวไกลกับพรรคการเมืองอีก6พรรคนะครับพรรค พลังประชารัฐนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคภูมิใจไทย นะครับพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็ อะไรพรรคประชาธิปัตย์นะครับทั้ง6พรรคที่ได้ เห็นพ้องต้องกันนะครับผมได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุม นะครับในการพิจารณาแก้ไขกฎหมายที่โดยท่าน สุวาทและก็ท่าน เกษมสุรานนท์ได้เชิญไปนะครับเห็นบรรยากาศแล้วอบอุ่นมากนะครับ กรรมาธิการวิสามัญนะครับเห็นความเดือดร้อนนะครับของเพื่อนพี่น้องข้าราชการครูเรานะครับเห็นความล่าช้าในการบริหารงานบุคคลนะครับ6พรรคหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ท่านกำลังประชุมในเรื่องการแก้ไขศาสตร์คชฉบับนี้นะครับก็ผม ขอบคุณนะครับแทนพี่น้องนะครับเพื่อนข้าราชการครูทั่วประเทศนะครับที่ท่านได้พยายามผลักดันกัน ทีนี้ในส่วนประเด็นนะครับ ส่วนประเด็นที่วันนี้ในวงเสวนาที่ท่านนะครับส.สุวัสดิ์ได้เปิดประเด็นว่า พวกเราเห็นด้วยไหมถ้ามีการยุบนะครับคณะกรรมการขับเคลื่อนปฏิรูปการศึกษา นะครับภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการนะครับยุบสายการจังหวัด ยุบสายการภาคยุบสายการจังหวัดนะครับขอคืนอำนาจการบริหารคณะกรรมการเขตพื้นที่กลับมาเขตพื้นที่นะครับการมีอสเขตพื้นที่นะครับแล้วก็ในเรื่องขององค์ประกอบเนี่ยนะครับ ก็เห็นด้วยกับหลายท่านนะครับว่า วันนี้ในหลักการของการแก้ไขคำสั่งคสช.เนี่ยนะครับ ในหลักการ7ข้อเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้ก้าวล่วงไปจนถึงในประเด็นหลายประเด็นนะครับหรือว่าพี่ประชาชนได้นำเสนอไปนะครับ ในประเด็นที่ในหลักการข้อแรกเลยเนี่ยนะครับที่เราไป แก้ไข นะครับ ข้อ8นะครับในคำสั่งคสช.ในวงเล็บ1นะครับเรา ไม่ได้ตัดนะครับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเขตพื้นที่นะครับเราไปตัดแค่อสเขตพื้นที่ออกไปก็คงจะเป็นเรื่องที่ทาง กรรมาธิการวิสามัญนะครับก็คงจะถกกันว่ามันจะสามารถทำได้ไหมนอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ส่วนสายการภาคสายการวัดนะครับสายการภาคนะครับก็ถูกระบุนะครับไว้ในข้อ5นะครับของคำสั่งคสช.ฉบับ19เนี่ยนะครับก็ยกเลิกนะครับถ้าส่วนตัวก็ คงจะต้อง นะครับสสทั้ง6พรรคนะครับคงจะต้องไปเสนอแก้ไขนะครับแก้ไขคำสั่งคสช.นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับในมุมส่วนตัวนะครับก็คือไปขอยกเลิกถ้าจะยกเลิกสายการภาคก็ต้องไปขอยกเลิก นะครับในข้อ5นะครับของ คำสั่งคสช.ฉบับที่ 19/60 เนี่ยนะครับแล้วถ้า จะยกเลิกสายการวัดก็ต้องไปยกเลิกคำสั่งคสช.ข้อ 11อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นเรื่องนะครับเรื่องในอนาคตที่จะ พรรคการเมืองหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เห็นปัญหานะครับในเชิงพื้นที่แล้วเนี่ยดูแล้วว่าถ้ามีแล้วไม่มีประโยชน์อะไรต่างจะยุบจากควบรวมก็คงเป็นเรื่องของอนาคตนะครับในส่วนของ กรรมการเขตพื้นที่การศึกษาเห็นด้วยกับหลายท่านว่า เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับจะต้องขอนะครับคืนอำนาจเหล่านี้นะครับกลับมาสู่เขตพื้นที่ ให้ได้นะครับแต่ก็คงจะเป็นเรื่องของอนาคตถ้าในการแก้ไข คำสั่งคสช.ในครั้งนี้นะครับไม่สามารถก้าวล่วงไปได้แล้วอาจจะติดหลักการในต่างนะครับตามข้อบังคับของสภาก็คงจะต้องเรื่องของอนาคตแต่ที่ผมเห็นด้วยก็คือ จะต้องเอากลับมาเนื่องจากในคณะกรรมการเขตพื้นที่นะครับจะ เป็นเรื่องการบริหารงานนะครับในเรื่องของงบประมาณก็ดีในเรื่องของเชิงนโยบายก็ดีนะครับโอเคจะยุบควบรวมเรียนต่างนะครับก็จะเป็นบอร์ดของคณะกรรมการเขตพื้นที่ที่จะรู้บริบทนะครับของเขตพื้นที่ดีจะรู้บริบทของโรงเรียนดีนะครับแต่คนที่จะ ไปพูดคุยนะครับกับคณะกรรมการสถานศึกษานะครับในกรณีที่จะยุบควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องเอาคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่นะครับที่มี บารมี นะครับเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบจนายกเทศบาลนายก อะไร อบตอะไรต่างเนี่ยที่มี power อะไรต่างที่สามารถเข้าไปคุยกับชุมชนผู้ปกครองเพื่อให้หลอมรวมโรงเรียนที่มีเด็กแค่30คน40คนให้มันรวมกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่อง นะครับที่ต้องเอาอำนาจกลับคืนไปนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาถามว่าเมื่อก่อนมีคณะกรรมการเขตพื้นที่แล้วทำไมทำกันไม่ได้นะครับมันติดนะครับมันติดที่ กฎหมายติดที่หลักเกณฑ์นะครับการยุบควบรวมโรงเรียนซึ่งตอนหลังเนี่ยนะครับสวทเองก็กำหนดหลักเกณฑ์นะครับในการยุบควบรวมต่างๆให้ง่ายลงให้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไปติดว่าวันนี้ อำนาจเหล่านี้ไปอยู่ที่กสจพอจะยุบปั๊บเนี่ยกสจเองก็ไม่ได้ลงพื้นที่ก็ต้องปล่อยพอเขตลงไปพอเขต กับคณะกรรมการเองก็ไม่ได้ มีอำนาจหรือไม่ได้เป็นคณะกรรมการกสจก็ไปทำอะไรก็ไม่สะดวกนี้เป็นต้นเรื่องของการหางบประมาณเห็นด้วยกับ ท่านผอ.เสริมฤทธิ์นะครับผอ.มัธยมท่านพลบุรีนะครับในหลายเขตนะครับเจอปัญหาเรื่องเหล่านี้นะครับมีการก้าวล่วงนะครับในเชิงของการบริหารงบประมาณนะครับโดยกสจเนี่ยนะครับ บางทีก็ไปเจอท่านสายการวัดที่ อาจจะไม่ค่อยรู้บริบทนะครับอาจจะมาจากกศนนะครับซึ่งเคยทำงานเชิงบูรณาการร่วมกับผู้ว่าอะไรต่างๆนะครับเป็นสายการวัดพอมาเป็นบอร์ดของกสจนะครับก็เสนอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่าให้เอาเงินทุกเขตนะครับไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรต่างนะครับก็ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นที่หลายๆเขตพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับในช่วงของการเป็นกสจนะครับ เขตพื้นที่ก็ขาดอิสระโดยเฉพาะไปเจอพอเขตนะครับที่เพิ่งบรรจุใหม่ นะครับไม่มีอะไรเขาเรียกยังขาดประสบการณ์นะครับในการบริหารจัดการเรื่องงานก็ต้องปล่อยให้ท่านผู้ว่างบของเขตไปทำนู่นนี่นั่นนะครับตั้งแต่ละเขตเขต1 2 3 4 5ต่างก็ทำก็เกิดปรากฏการณ์นะครับที่ไม่สามารถตอบโจทย์เชิงนโยบายของสวทของกระทรวงได้นะครับแต่ว่าก็ทำอันนี้เราคงไม่โทษแต่ว่า มันเป็นจุด นะครับที่มีปัญหามันอาจจะไม่ทุกจังหวัดนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการเขตพื้นที่ก็ควรจะกลับมาที่เขตพื้นที่การศึกษานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราเจอแบบที่ท่าน เสริมฤทธิ์บอกไปคือ เขตทำแผนงบประมาณในต่างแผนบริการประจำปีในต่างนะครับเราก็พบว่าหลายกสจนะครับที่ ก้าวล่วงว่าต้อง เขตแต่ละเขตนะครับ4เขต5เขตในจังหวัดต้อง ทำเหมือนกันนะครับแพทเทิร์นเดียวกันต้องแก้ปัญหาเหมือนกันอะไรต่างซึ่ง ส่วนตัวผมนะครับเป็นบอเขตมา8 ปีนะครับมองว่ามัน ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นที่จะมารวมพวกมารวมอะไรนะ รวมอำนาจด้วยการจะทำที่เบ็ดเสร็จแบบนั้นเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับมีปัญหาที่แตกต่างกันอันนี้ต้องยอมรับสภาพผมอยู่สุพรรณบุรีเขต3เด็กนักเรียนนะครับครูบาอาจารย์นะครับก็อีกบริบทหนึ่งอยู่สุพรรณบุรีเขต1ก็อีกบริบทหนึ่งนะครับที่ต้องแก้ปัญหาในเชิงพื้นที่ต้องแตกต่างกันนะครับผมอยู่สุพรรณ3เนี่ย4 ปีกว่า การทำแผนต่างๆก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดไปนะครับเด็กจากอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้วันนี้อ่านออกเขียนได้มันต้องพยายามต่อยอดไปก็ต้องทำมาอยู่สุพรรณบุรีเขต1ก็ต้องปรับไม่เหมือนกันผมจะเอา step ของเขต3มาทำที่เขต1ไม่ได้นี่คือเป็นเรื่องจริงที่คณะกรรมการเขตพื้นที่เองซึ่ง มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเหล่านี้นะครับก็จะต้องกลับไปอยู่ที่เขตพื้นที่แต่ว่าก็คงจะเป็นในเรื่องของอนาคตในเรื่องของอสเขตพื้นที่นะครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับที่พรรคการเมืองทั้ง6พรรคและรัฐบาล นะครับถึงแม้รัฐบาลจะ เห็นต่างจากพรรคการเมือง6พรรคนะครับรัฐบาลเองมองว่า น่าจะเป็นอสจังหวัดนะครับมีหน่วยเดียวหรือโหนดเดียวนะครับเหมือนก็คือ โยกจากอสปตจจังหวัดมาเป็นอสจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งองค์กรวิชาชีพครูพวกเรานะครับเราก็ ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็ดีใจที่ทาง พรรคนะครับก้าวไกลนะครับหรือว่าท่านส.สุรวาทถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับซึ่งท่านเป็น ผู้มีประสบการณ์แล้วก็ท่านเป็นอาจารย์นะครับที่ เกาะติดในเรื่องเหล่านี้นะครับท่านก็เป็นแกนหลักนะครับในการ ผลักดันนะครับโดยเฉพาะในที่ประชุมนะครับท่านสสสุรวาทพูดในที่ประชุมนะทุกคนก็จะรับฟังนะครับทุกพรรคนะครับที่เวลาประชุมกันที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็เห็นด้วยตรงนี้ที่ให้มีอสเขตพื้นที่ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของพอมีแล้วจะป้องกันการทุจริตยังไงนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่า หลายท่านพูดไปแล้วนะครับมันไม่ได้มีเกิดในทุกพื้นที่นะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วยุคโซเชียลมันเยอะนะครับรับเงินรับทองอะไรต่างเนี่ยนะครับมันมีคลิปมีอะไรต่างผม วันนี้นะครับได้รับมอบหมายจากกกสนะครับให้เป็นอนุกกส การเกี่ยวกับการอุทธรณ์ร้องทุกข์นะครับครูถูกปลดออกไล่ออกเพื่อรับเงินรับทองอะไรต่างๆตอนนี้กำลังโดนนะครับแล้วมันก็มีคลิปเสียงคลิปภาพอะไรต่างที่ไปรับเงินรับทองตามร้านอาหารอะไรต่างเป็นเอกสารประกอบที่ศาลก็ตัดสินนะครับตรงนี้เพราะว่าสังคมวันนี้จะลงโทษคนเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าการ ประชาสัมพันธ์หรือการเผยแพร่ต่างนะครับในการชี้แจงทำความเข้าใจกับ องค์คณะใหม่ผมว่ามันต้องทำแบบเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะในภาคของสสเองหรือว่ากรรมาธิการการศึกษาต่างๆของ สมาชิกสภาผู้แทนหรือว่า ของวุฒิสภาเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าลงพื้นที่ปูพรมนะครับสร้างความเข้าใจกับ คนเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะรับรู้ร่วมกันผมเชื่อว่าจะลดปัญหาเหล่านี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าพอเขตรุ่นใหม่นะครับถ้ารอพอเขตรุ่นใหม่ท่านผอ.โรงเรียนครูบาอาจารย์วันนี้นะครับตระหนักในเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับเพราะว่า มันเจอนะครับไม่ใช่ว่าเกษียณแล้ว มันจบไปนะครับมันโดนย้อนหลังนะครับโดนย้อนหลังนะครับรุ่นเก่าๆที่ทำไว้ไม่กี่รายนะครับที่มีเรื่องกันผมเป็นอนุกฎหมายอุทธรณ์ร้องทุกข์มีไม่กี่รายนะครับที่ทำกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโดยเสน่หานะครับก็พอได้ก็ มีนู่นนี่นั่นไปให้กันนะครับก็คงต้องช่วยแก้ไขนะครับก็ขอ นำเสนอนะครับในประเด็นที่ ให้มีโอกาสได้เปลี่ยนในเวทีเสวนานะครับก็ขออนุญาต เป็นต้นครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณท่านประธานสอทนะครับ ซึ่งตำแหน่งหนึ่งท่านเป็น ประธานชมรม ผู้อำนวยการเขตด้วยใช่ไหมครับ รวมทั้งตอนนี้เป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขต1นะครับ แล้วก็เป็นประธานสมาพันธ์องค์กรครู องค์กรวิชาชีพครู แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งมี เครือข่ายองค์กรครูนี่เกือบ300องค์กรนะครับ เท่าที่ผมฟัง